หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ โอเค กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวันนี้เราจะมา reaction เพลงอะไรคะเพื่อน
เพลง Gimme Gimme
นี่เออ Gimme Gimme นะคะ ของ NCT หนึ่งสองเจ็ด ซึ่งเราตรงต่อเวลามากนะคะ ตอนนี้สี่โมงแบบสองสามวิเท่านั้นเพราะว่าเราจะมาดูเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวนะคะจะพูดมากต้นคลิป ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะปิดไม่ฟังคลิป หนึ่งสองสามไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอายา อืมป้ายหมวกแดงมาแล้วหนึ่งพี่มาร์คเรา เอาค่ะหนึ่งสองสามไป โอ้
มาริโอ มาริโอ
เอา
เกลมาเกล
มาริโออุ้ยเหมือนเหมือน
มา อุ้ยพี่ได
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเพิ่มเสียงแป๊บนึงนะ
พี่ไดยงดีมากเลยอ่ะ
อืม อายาโอ้ ไม่ชุดดีมาก อายาไทยงอืม
คนนี้แหละ
ญี่ปุ่นเขาเป็นอะไรวะมึงอายามาร์ค ไปน้อง มึงมึงมึงอืมอืมมุมกล้องนี่กราบมึงกูอืมอืมอืมโอ้ย โอ้ มึงมึงไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
อายาจอนนี่ อายาแทชานแทชานมึงมึงใส่วะ
อุ้ยโอ้โหตรงนี้
โอ้ควันออกปากควันออกปาก
อุ้ย
เอ้ยโอ้ย ปาดปากอีกแล้วโดยอง เอายาพี่ไทอิว
โอ้ หล่อมากแบบ
โอ้ ใจยอน มึงคือชุดดีมากชุดดีมากมึงกูโอ้โหจองอู กูเอายา
ชุดชุดนี้ดีมากเลยอ่ะ
มึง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 ตุยตุยตุยคือไม่ต้องเต้นแรงก็ได้อ่ะ โอ้
กับพ่อ
กูเตรียม
โอ้ยรู้แต่ว่าเพลงมันเบาๆแต่แบบเซ็กซี่อ่ะแบบ
อืมอืม อายามากันอืมถ้าจับคอมาต้องมานะเวลาแรปอ่ะ นะเออ มึงมึงโอ้คุณภาพ อืม
อืมยอง
เฮ้เฮ้ฉากแปลงร่างนี้อืมแต่จากวงวง
ชอบอ่ะ
ช่องเจ็ดเท่านั้นแหละ โอ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ย เฮ้ได้แรงอ่ะ
อืม
อืมอายานี่ตั้งแต่คิดอิดแล้วนะสองคนนี้ที่แบบคู่กัน ต้องแบบ
หล่อมาก
จังหวะประสานมันดีแต่เออเออมา พี่ไทอิว
ไฮโรสไฮโรส หล่อมาก
อายา
ผมน้ำเงินเหมือนบอสเลย
มึงมันเอาเรื่องมากเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจอง
ชุดดำอ่ะดีทุกคนเลยแบบ เฮ้
อุ้ยจองอู
กราบโอ้โห
อุ้ย ยอน
อืม เอาเรื่องสัตว์เอาเรื่องเอาเรื่องมากเวอร์อืมอืมเฮชาน
อืม อุ้ยไทชานเมื่อกี้อะ
เฮชานแต่วะ อายามึงเอาเรื่องอ่ะ มึงชุดดำอ่ะ
ชุดเนี้ย
ตุยได้ตุย อย่าพี่ไทอิว
พี่ไทอิวหล่ออ่ะ
อืมหล่อมาก อะไรอะมึงจองอัวใส่สักทีวะช่วงนี้ เออเออทิ้งสายตานิดนึง โอ้
อืม
ย
ยูนิตยูนิตหัวมึง
อืม ได้ยาโอ้ อายา
โอ้กัดปากเมื่อกี้เห็นปะ
มาได้มาได้เออ มึงไอฉากแปลงร่างนี่กูซื้อเอาจริง อืมทยงอืมมึงรู้ไหมว่าทยงตอนนี้เหมือนอะไรเหมือนตอนสามเจ็ดเลยเหมือนตอนเดบิวต์ เอ็ม วี แรกเลย อืมน้องมาร์คไปครับโอ้พี่ไทอิว
หล่อ
มึงไฮโน้ตคือเชื่อถือได้อืมสูงไปเป็นหอไอเฟลว่ะอีสัตว์กูพูดจริงอืม มึงมึงท่าเต้นมันเท่ว่ะ
พี่ตาพี่ตามันแบบ
คือแต่มันต้องได้สะกิดมืออ่ะใส่วะ
มันท่าเต้นมันเบาๆแต่มันแบบ
เออ
โอ๊ย
โชเกอร์ใจยอนนะแต่สักทีวะมึง อืมอืม
โอ้
อื
ดูปาก
มอืมนะ
ดูปาก โอ้
ชอบชอบท่อนแบบนี้อ่ะ
ยชอบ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 ท่านี้เหมือนกัน
ชอบท่อนที่มันแบบนิ่งๆแล้วก็แบบ
โอ้
อืม
ยทำไมทำไมตะพีเนี่ยท่าเนี้ย
กูคลานเข่ากูพูดแค่นี้กูคลาน อีกรอบหนึ่งเลยด้วยแบบว่าค่อย
มันแบบ ท่านี้แบบ
ไม่เดี๋ยวดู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 ยอง
ๆเออเออ
เดี๋ยวนะ
มึงพูดได้ไหมว่าของญี่ปุ่นอ่ะ ทำดีอ่ะมึงแบบว่าฉากไม่ต้องเยอะเอฟเฟกต์ไม่ต้องเยอะเออหรือเอฟเฟกต์เยอะวะแต่ว่ามัน
อืมอืม
เชื่อมันมันตั้งแต่เชแล้วอ่ะมึงกลิ่นมันคล้ายๆกันเลยกลิ่นเอ็มวีอ่ะ
ใช่ใช่อืมอืม
เหมือนเชน
กลิ่นความ
อืมอืม
เอ็มวี มันคือความแบบ มัน มันมันอาริกาโตโกไซมัสอ่ะเออแล้วเฮแล้วเฮ
อืมอืมมันไว้เดียวกันอ่ะ
costume นี้เฮถ้ารู้จักนี่อยากจะส่ง
โอ้ costume แบบ costume ดีหมดเลย สุดยอดอ่ะแบบญี่ปุ่นสุดยอดทุกครั้งเลยว่ะ
จริง จริงนี่ถ้ารู้จักนะจะส่ง พี่เนยมา อันยองพี่เนยถ้ารู้จักกับ costume อันเนี้ยมึงจะส่งพานพุ่มไปให้แบบอยากสรรเสริญ costume มีดอกอ่ะดูต่อน้องมาพี่ก็ไม่ไหว เฮ้ เฮ้ เฮ้นั่งแรปบ้านใส่วะมึง
ใส่ว่าใส่ว่าแพรรี่
มึงดูเฮ้ มันจะมีใครที่นั่งแรปวะนั่งยองแรปแล้วดูดีอ่ะมึงมันมีไม่กี่คนในโลกนะถ้าไม่ใช่พี่ไทยยงนี่ไม่ไม่โอเคแล้วนะไม่ได้นะ
ไม่ได้
อืม
ชุดนี้ดีอ่ะ
คำว่ากิมมีมันติดหูมากเลยอะแบบ
ชุดนี้
มึงชุดดำนี่ใส่วะชุดดำนี่ใส่สักทีอะ
ชุดมันดูแบบทำให้สูงมากเลย
จริง
จริง
รู้สึกไหม
มึงคือชุดอะดึงเขาเรียกอะไรวะมึง
ใช่ชุดเนี้ย
ชุดของชุดทุกคนอะเหมือนตัดมาเพื่อว่าดูแล้วว่าสัดส่วนของทุกคนเป็นยังไงแล้วมันส่งอะมึงอันนี้กูไม่รู้เลยนะแต่กูเดาเอาเองแต่ว่ามันใส่แล้วดูดีมากอีดอกอย่าใส่กระโปรงอยู่แล้ว
ใช่แต่แต่ชุดนี้ดีมาก
อันนี้แรงนะ
ไม่หมายถึงว่าตอนโซบังชา
อ่
เออ
มืออันนี้อัน
อันนั้นอัน
า
นี้ไม่ได้ gen gender เดี๋ยวกับว่าเรื่องอะไรนะทุกคนเดี๋ยวนี้มันแบบยูนิเซ็กไปหมดแล้วก็คือจะใส่ไงก็ได้แต่ตอนโซบังชา
นั้นอันนั้นอันนั้นแบบ มันไม่เข้าอ่ะแบบ
มันไม่ได้ดึงแบบเขาอะไรมันไม่ได้ดึงร่างอ่ะคนมันต้องแบกชุดอ่ะ
อืม
อืม
อืมใช่
คือคือ
อืม
เบ้าแบก
จริงเบ้าแบกชุดอ่ะคือกระโปรงอ่ะใส่โอเคเว้ยเหมือนตอนเหมือนตอนจองอูหรือใครใส่กระโปรงตอนที่ซันมอนเซอะไรมันดูโอเคอ่ะแต่ว่าตอนโซบังชามันเป็นกระโปรงที่แบบหนักใจแทน
เบาแบกชุด
เอ็น ซี ที อ่ะมึงมันล้ำเกินไป อืมนี่ใส่นี้
choker อ่ะมึงแบบ
makeup แบบเขา makeup แบบ
จริง
choker ครั้งล่าสุดที่แจยอนใส่ก็คือตอนสวังชาไปที่แบบ
อืมอืมอืมเอาเอานึกออกนึกออก
อ่า
อืมโซดุแล้วมาร์กนี่ใส่นี้อืมมึงกูชอบมากไอ้ท่อแปลงกายนะ
ไป
แปลงกาย
ไปค่ะ
มึงมึง มึงมึง ฮู้แล้ว
แล้วยูตา
ยูตาทำได้ดีมากอ่ะ
ยูตาหล่อมาก
ยูตาทำแบบเขาทำหน้าที่ตรงนั้นของเขาได้ดีมากฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ใส่วะยูตาใส่วะ มึงว่าช่วงนี้มันคือช่วงเดียวกับ Beyond Light ไหมคือยูตาผมตรงนี้เว้ยตอน Beyond Light อะที่แบบหล่อมากๆอ่ะเออ
จอนนี่ด้วย
เฮชานี่ก็คือแบบ ใส่ว่าน้อง
โอ้
งานสายตา
ผมบอมมาก
งานสายตาอ่ะเอายะ
คนนี้ ไม่พูดไม่ได้
วันนี้ซิงเกิลนี้มากับท่าใหม่คือท่าปัด
ปัดปะ
อืมปกติเนี่ยจะมีแบบท่าแบบจับออกเงยหน้าแล้วก็ท่าใดๆยกไหล่แต่รอบนี้มาปัดปากเขาทำการบ้านมาดี
อืม
หล่อมากเลยแต่ว่าตุยเวอร์ แต่พี่ไทยอิวนี้ชุดนี้นี่พี่ไทยใจยอนั้นขอช่วยตาเฮ
ใจยอน
เฮ้ มึงยูตาแบบ
เล่นหูเล่นตาเล่นปาก
จริง
พี่จองอ
จองอู อืม
อย่าสวยจังจริง
จริงชุดมึงชุดดำนี่ก็คือมันจะขึ้น stage ไหมเนี่ย อืมอย่าจอนนี่อืม
โอ้ยจอนนี่แบบ
เฮ้ เฮ้อยาก stop แต่อยากดูต่อ เฮ้จอนนี่ อืม อืมมาร์ค อืม อืมแก๊งนี้คุณภาพนี่กูพูดเลยแก๊งนี้คือแบบแก๊งคุณภาพอืมแก๊งแบบแก๊งแบบ
ใจอืม
roommate สับสนมึงเข้าใจไหมแบบว่าจออูเป็น roommate แจยอนแต่ว่าจออูก็ไปอยู่กับมาร์คสับสน
อืมสับสน
สับสน โอ้
มาชอบได้ช็อต
อืม
slow อะไรแบบเนี้ย
นี่ใส่วะ ทำเป็นการไหม
กระตุกด้วยนะ
อืมอืม มึงแทยองผมนี้ก็คือตุย
ยองเก่งอ่ะ
อืม อืมอืมอืมมาร์ค แรปดุมากไม่ไหว อืมสองคนนี้ก็คือแบบ เฮ้ยจะวน หัวเราอ่ะ
พี่แทยูหล่อมากอ่ะ
อืม
ใช่
จริง
หล่อ
อ่ะ มือ
มุมประจำแล้วก็แบบท่าอย่างนี้
โดยองนี้ มุมโดยองทุกคนโดยองจะมีไม่กี่ท่าที่แบบว่าท่าตกคนเข้าด้อมไม่แบบอย่างนี้ก็แบบอย่างนี้เนี่ยไอ้ท่านี้ต้องมาแล้วก็มองนิดนึงอ่ะจะมีความเป็นโดยองสูงมาก
งานสายตา
งานสายตาโดยองคือแบบ อู้จองอูเป็น center ขอดูอีกรอบ มึงจองอูกวักมือได้เดี๋ยวดูดูฉากจองอูกวักมือ
เอ็ม วี นี้กวักมือบ่อยมากอะแบบไม่รู้จะคลานเข้าไปหายังไงแล้วอะ
ใช่กวักมือกันเก่งนะ
ไอ้ยามึงว่าสนใจยูตะไหมเขาได้แตะมือกับมาร์กในท่อน dance บักเขาให้เออ
request เองหรือเปล่าท่าเมื่อกี้
จอนนี่จอนนี่
ตอนนี้ดีว่ะ
อยู่หน้าม
เอ๊ะ เออ ไอชุดดำนี่ขอชมอีกทีหนึ่ง มันดีจังวะ โอ้ย
โหพี่แจอิน
gimme gimme your love ว่ะ มึงปอยหวานจองอูคือดีที่สุดปอยที่มันหล่นมาไม่กี่เส้นอ่ะมึงแบบ
ไม่อันนี้
เออเนี้ยไม่ไม่ไม่ปอยหวานอันนี้ปอยเบาหวาน
อันนี้หวานไหม อันนี้หวาน อันนี้หวานกว่า
อันนี้ปอยเบาหวานแต่ว่าปอยหวานของ เอ็น ซี ที มันทำดีตลอดไม่ว่าจะเป็นปอยหวานของแจยอนปอยหวานของจองอูปอยหวานของเขาแต่ที่มันหล่นมาไม่กี่เส้นอ่ะมึงมันแบบเขาเขาทำได้ดี มึงกูพูดเลยนะว่าพี่แจอิว top form จัด อายาแต่ว่า
ชอบอ่ะชอบยูตามากเลยอ่ะแบบอันเนี้ย
อันนั้นปอยหวานอันนี้ตาหวาน ยูต่างงานสายตาที่ต้องให้เขาจริงๆ
แบบ จริงแบบปลาปากปากกระตุกอะไรอย่างเงี้ย
จริง มาไอ้ยาสองคนหลังก็ใช่ย่อยนะ
สองคนหลังเนี่ย
เออเนี่ยแจยอนมึงจังหวะจังหวะอืมจังหวะแบบตกอีกหนึ่งแสนคนเข้าด้อมแบบมามาเป็น
สูงเข้า
เอ็น ซี ที เส้น เดี๋ยวยองอ้าว
เอ้ย
มึงมึงได้เลยอืมนี่นี่กูชอบแปลงกายมากนี่กูไม่รู้จะชมยังไงกับแปลงกายที่กูชอบนี่
รู้แล้วว่าชอบ
อืม มึงมึงแค่สามฤดูมึงเห็นไหมแบบวู้แปลงกาย
สองฤดู
อืมมึงอ่ะอย่าได้แรง อืม อืมมึงได้แรงจริงนี่ต้องโอ้มาร์ค
แค่สับไปดูจริงด้วยเพิ่งสังเกต
มาร์คมาร์คแบบ มาร์คมึงดูมาร์คโอ้ ใส่วะมาร์คใส่สักทีวะ โอ้ โอ้โหแล้ว high note อืม crazy จริงอืม อืม gimme gimme แล้วมึงอืมนี่เมื่อกี้กวักทำทุกคนเลยมึงดูนะ นี่โอ้
โอ้
ไปค่ะ
ไม่รู้จะคานเข่าไปท่าไหนแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสามพุ่งเข้าจอหนึ่งสองสามพุ่ง ถ้าจะกวักมือเรียกขนาดนี้นะคะ มึงมันกวักอย่างเดียวไม่ได้นะงานสายตามันต้องมานะไอ้ท่าเมื่อกี้อ่ะ เอาโห
เฮ้ยต้องงานสายตาอย่างนี้
ยูตา มึงยูตายูตายูตาขอดู
ก็สายตา
โอ้
เนี่ยแบบตาลงปากอ่ะเราก็แบบ
ยูตาใส่วะมึงอืม
ใส่วะ แต่แทนการฟันออกมา
ให้ชานมามึงให้ชานหนาวอ่ะมึงเขาหนาวอ่ะมึงเขาทำงานหนัก่เขาถ่ายกัน
ใช
เอ็ม วี แล้วเขามีควันออกปากมึงเห็นไหมแล้วเสื้อผ้าน้อยชิ้นมึงดูภาพไหนไหนเมื่อกี้นี่
หนาว
ไอชุดแดงเมื่อกี้อ่ะ
ไม่เราเราใช้ฟังเขาดอกปาก
เออมึงเขาหนาวเขาเหนื่อยเนี่ย มึงแล้วดูเสื้อผ้ากันดิโอ้ มึงเขาเหนื่อยเขาทำงานหนัก
ไม่ควันออกปากตลอดเลย
จริงจริงกูสงสารอ่ะอืมไอ้ยามึงยูตาใส่วะ
ยูตาแบบสุดยอดอ่ะทำไมวะ
ยูตัดใส่วะ
ยูตาใส่วะ
ใส่วะยูตะ
โอ้มึงยูตาใส่วะ
ยูตาใส่วะ
มึงมึงอีท่อนเนี้ยท่อนเนี้ยท่อนเนี้ยแบบ นี่นี่ท่อนนี้ โอ้ย มึงเขาเรียกน้อยแต่มากอะมึงเข้าใจไหมแบบมากด้วยคาริสมา โอ้ย เจยอน ขออีกรอบ มันจะมีจังหวะแจฮยอนคือต้อง
ที่แบบกระตุกกระตุกได้กระตุกได้
ไม่กระกระตุกไปนิดนึงแล้วก็แบบเฮ้ยมึง
กระตุกได้ยังไงวะ
มึงเราคนธรรมดาเราทำไม่ได้อ่ะมึงเข้าใจไหม
ทำไม่ได้เหมือนกัน
คือทำไม่ได้อ่ะ
กระตุกยังไงวะ
กระตุกยังไงวะ ฮึ
นะอ่านไหนมึงลองมึงลอง
มันต้องแบบ แล้วก็แบบกระตุกมึงเข้าใจมันเป็นจังหวะมันเป็นจังหวะใจที่แบบหนึ่งสองสามแล้วทำมาแล้วมันดูดีมึงเข้าใจไหม
มึงไม่ได้ มึงไม่ได้
แกทำแล้วรอด
จริง โอ้ยตบมือค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากทรงงานหนักเพื่อพวกเราชาวด้อมจริงๆแบบว่าทรงทำงานหนักมาโดยตลอดเลยทรงซ้อมเต้นกันเยอะทรงแบบร้องกัน high note อ่ะ high note high note แกแบบ
ฮัน
costume ก็เปลี่ยนเยอะมากแบบทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทำงานหนักกันหมดนะโอ้ยแบบโอ้ยทุกตบมืออีกแล้วค่ะ แต่ว่าขอพูดนิดนึงว่าเราอะชอบ First Love มากแบบมากแบบชอบมากแบบมาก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 
อืมอืมอืม
จริงเหรอ ชอบ Gimme Gimme อะ
กูเป็นคนชอบเพลงที่ฟังตอนอาบน้ำแล้วสบาย
ฟัง ฟังง่ายอืม
ฟังได้ตอน
จริงเหรอ
ใช่
สระผมอะไรเงี้ย
สังเกตแล้วมึงชอบฟังเพลงง่าย
ใช่กูจะ
จริงเหรอ กูชอบแบบแรปๆแบบนี้เลยอะแบบปักเลยเพลงนี้
ใช่ อืม อืมกูจะเป็นคนชอบที่แบบว่าเพลงแบบ First Love เป็นคนดูมาเพลงกาอะไรเงี้ยจะเป็นคนที่แบบว่าสระผมแล้วต้องร้องเพลงนี้ออกอะไรเงี้ยเออจะเป็นแบบนี้แต่ว่า
ๆ เอ็น ซี ที Soft Song
จะเออจะเป็น เอ็น ซี Soft Song ใน Spotify ไปฟังกันเลยนะคะเรียงกันมาให้เป็นตับนั่นแหละทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็คือดีมากส่วนตัวชอบ costume มากชอบ
costume
ชอบ
costume
costume
ม
อะแบบ
ดีมา
าก
ไม่แกงเลยไม่ว่าจะเปลี่ยน
ก
จริงไม่แกงจริง
กี่ชุดก็ไม่แกงเลย
ดีมากๆใช
มันมันต้องมันต้องแบบนี้ แบบ
่
costume เอย makeup เอยผมความปอยความนู่นความนี่คือ
ปล่อยหวาน
ไอ้ปอยหวานคือหวานจริงอะทุกคนไม่รู้ทำหรือแล้วเออแต่มันมันสุดจริงๆไอเนี้ยแต่ว่าแบบนั่นแหละชอบ เอ็ม วี ด้วยประเด็นอะ
อืมอืมอืม
รู้รู้สึกว่ารอบนี้แบ่งแอบจะแบ่งท่อนได้ดีได้โอเคกว่าแบบ
เฉลี่ยได้โอเคอะ
ปกติมันจะไม่เห็นคนหนึ่งไปเลยหายไปเลยอะไรเงี้ยเราก็จะถามหาว่าเอ้ยไอคนนี้ไปไหนวะแต่ไอรอบนี้ก็คือแบบ
ใช่ใช่
รู้สึกว่าพูดชื่อครบทุกคน
รู้สึกว่าแบบเออพูดแบบว่าแบบได้ดูของทุกคนได้ดูเขาออกมาเต้นข้างหน้าอะไรเงี้ยเหมือนปกติแบบถ้าแบบเอาจริงๆก็คือแบบจองอูก็ไม่ค่อยได้เห็นเลยรอบนี้แบบเห็นจองอูร้องเห็นจองอูเป็น
ใช่ใช่ เออใช่รอบนี้เป็น center
center อย่างเงี้ยเออเหมือนกับว่าแล้วก็มีอีกว่าแบบเห็นได้ยินเสียงเขาร้องนะแต่ว่า เอ็ม วี ไม่ฉายเขาอย่างเงี้ยอ่ะแต่รอบนี้ก็คือเขาร้องด้วย เอ็ม วี ฉายเขาด้วยอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็น member ของทุกคนซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นการดีมากในการที่จะเฉลี่ย airtime ใน เอ็ม วี อ่ะทุกคนเพราะว่า member ทุกคนมีสิทธิ์จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ในการจะตกคนอื่นเข้าด้อมอะ get ว่าแบบว่าเออหลายๆคนก็แบบเลือก main เลือกอะไรจากการดูแบบจังหวะตกหลุมรักใน เอ็ม วี อะไรเงี้ยทุกคนซึ่งวันนี้จังหวะตกหลุมรักแบบไปเรื่อยไปเรื่อยมากดอกแบบตกแล้ว
ตกแล้วตกอีกคานแล้วคานอีก
เดี๋ยวตกแล้วตกอีกเออกูขุดขุดหลุมเองเลยค่ะไม่ต้องนั่นโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนมีคำหยาบแน่นอนขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้พวกเราทางสามคนนะคะก็ไม่ขอ
ช้าง
ไม่ขอ
หมา
ไปขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ